สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเตียงสนามนะครับของ Naturehike นะครับ รุ่น Outdoor Folding Camp Bed นะครับสำหรับเตียงตัวนี้นะครับจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีดำนะครับ แล้วก็สีกากีนะครับ หรือสีครีม ขนาดของเตียงนะครับ กว้าง 65 เซนติเมตรนะครับ ยาว 190 เซนติเมตร สูง 18 เซนติเมตร แล้วก็ถ้าต่อขานะครับจะสูง 38 เซนติเมตรนะครับ ขนาดเมื่อจัดเก็บอยู่ในถุงนะครับ ยาว 55 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เซนติเมตรครับ น้ำหนัก 3.2 กิโลกรัมนะครับ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 150 กิโลกรัมนะครับ ก็คือถ้านั่งก็นั่งได้ 2 คนนะครับ แต่นอนก็คนเดียวนะครับ
เดี๋ยวมาแกะกันเลย ข้างใน กระเป๋าก็จะมีตัวเตียงนะครับ อันนี้โครงเตียงนะครับ มี3อัน นี่ครับ3อัน แล้วก็ เตียงด้านข้างนะครับ มี2อัน อันนี้เป็นขาเสริมนะครับ เริ่มแรกก็ ถอดเสาด้านข้างก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางยืดนะครับ พับเก็บง่ายก็ กางออกแล้วก็ มันจะเด้งเข้าล็อกเองนะครับ เนี่ย2อันเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็โครงเตียงนะครับ เวลากางนะครับ มันจะมียางอยู่ ก็ ดึงออก แล้วก็เวลาเตียงตั้งมันจะ โค้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาตั้งกับพื้น ตรงนี้ก็ไปเกี่ยวกับตัว เหล็ก ด้านข้างตรงนี้ครับ จะเป็นในลักษณะนี้ก็เอาขึ้นเหมือนกันนะครับ จะได้แบบนี้ อันนี้นะครับจะมี2ฝั่งไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งหนึ่งจะตรงๆ อีกฝั่งเนี้ยจะ พับเก็บได้นะครับ วิธีการก็คือบีบตรงนี้ครับ จะเป็นสลักล็อกนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ เนี่ยนะครับ จะพับงออย่างนี้ได้ เอาไว้เวลาประกอบนะครับ จะมีสลักตรงเนี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบครบ3ตัวก่อน จากนั้นกางตัว ผ้าเตียงนะครับ ออกไป ผ้าเตียงเนี่ยจะมี2ฝั่งนะครับเนี่ย ฝั่งหนึ่งจะเป็น แบบนี้นะครับ ไม่มีเชือก อีกฝั่งหนึ่งจะมีเชือกอย่างนี้นะครับ เอาไว้ดึง เนี่ยครับ เราจะสอดเหล็กเข้าไปในนี้ได้ ฝั่งที่มีเชือกนะครับ จะมีสัญลักษณ์ naturehike อยู่ ใส่เข้าไปจนสุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้ดึงเชือกแล้วก็ดันอันนี้ออก ดันเสาเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงเชือกปิด กลับมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง เราก็ใส่เสาอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันนะครับดึงออกให้มันเห็นรู ด้านบนจะเป็น naturehike เอามาที่สลับฝั่ง ก็ วิธีการใส่ โครงเตียงนะครับ ฝั่งที่ไม่มีสลักนะครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็กดฝั่งนี้ ฝั่งที่มีสลักนะให้มัน หงายอย่างนี้ได้นะ แล้วก็เริ่มจาก ตรง อันแรกก่อนนะครับ ใส่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็ เกี่ยว แล้วก็ดึงนะครับพับเข้าหากันนะครับ มันก็จะล็อกก็ ใส่ข้างล่างนะครับ จะฟิตนิดนึงก็กดลงไป แล้วก็เอา ตะขอนี้เกี่ยว รีบเข้าไปขึ้นนิดนะครับ แล้วก็กด ล็อก กด แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ ล็อก เสร็จแล้วนะครับ นอนได้นะเดี๋ยวจะลองนอนให้ดู สบายนะ ความสูงก็ประมาณ มือหนึ่งนะครับ จากพื้นต่อไป ตัว ขาต่อนะครับ ขาต่อตัวนี้จะช่วยยก ตัวเตียงให้มันสูงขึ้นนะครับดูลักษณะนี้ ครับ มีทั้งหมด12 อันนะครับ วิธีการก็ ตรงนี้จะ ใช้สวมนะครับ สวมเข้าไปกับรูนี้ครับ สวมไปตรงๆได้เลย นี่ครับส่วนวิธีถอดก็ดึงออก นี่ครับจะมี เขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้ครบ12 อัน โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็จะสูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมาประมาณ เกือบศอกครับ โอเคครับ นอนสบายนะครับ รู้สึกว่านี่จะนอนสบายกว่าด้วย